สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอพระกริ่งลอยองค์ขนาดห้อยคอ มหาชนวน 90 ปีพุทธรังษี ที่จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสที่โรงหล่อพุทธรังษีครบรอบ 90 ปี ทางโรงหล่อพุทธรังษีได้เก็บรวบรวมชนวนมวลสารเก่าแก่ นับตั้งแต่ก่อตั้งสำนักพุทธรังษีขึ้นมา รวมเวลาแล้วร่วม 90 ปี ชนวนมวลสารจากการหล่อพระพุทธรูป ทั้งองค์เล็ก องค์ใหญ่ รูปหล่อเกจิคณาจารย์ ชนวนมวลสารต่างๆ ตัวอย่างจากภาพนี้นะครับ ย้อนไปในอดีต นี่คือชนวนของการจัดสร้างพระพุทธรูป ของโรงหล่อพระพุทธรังษี ที่มีพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ ณ วัดระฆัง เมื่อปีพ.ศ. 2519 โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวชิราลงกรณ วัดราชบพิตร ทรงเสด็จมาเจิมเทียนชัย ซึ่งในพิธีนั้นยังมีพระเกจิอาจารย์ที่เรารู้จักกันดี เช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อจีวัดป่าเลไลมานั่งปกในงานด้วยนะครับ โดยโรงหล่อได้นำชนวนเหล่านี้มาหล่อเป็นพระกริ่งโรคะวินาสายะ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และบาทน้ำมนต์พระปริตรขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสที่โรงหล่อพุทธรังษีครบ 90 ปี ซึ่งก่อนหน้างานหล่อพระได้มีการจัดพิธีบวงสรวงขออนุญาต คุรุบูรพาจารย์ เกจิคณาจารย์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และคณาจารย์ช่างหล่อ เจ้าของมหาชนวนในอดีต มหาชนวน 90 ปีพุทธรังษี ที่จะนำมาหล่อในพิธีหล่อพระกริ่งและบาทน้ำมนต์ด้วยนะครับ ในวันพิธีหล่อพระจัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2564 ได้มีการนิมนต์พระเถระคณาจารย์ โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณมีชัย วัดหงส์รัตนาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีหล่อพระและร่วมเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรเพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ และจากการเปิดจองพระกริ่งโลคะวินาสายะขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และบาทน้ำมนต์ก็มีผู้สั่งจองเป็นจำนวนมากนะครับ บางท่านก็จองไม่ทัน เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยสร้างพระขึ้นมาเป็นจำนวนน้อย อย่างเช่น พระกริ่งขนาดหน้าตัก 9 นิ้วเนี่ยสร้างขึ้นมาเพียง 59 องค์ ทางโรงหล่อจึงได้มีการจัดสร้างพระกริ่งลอยองค์เนื้อมหาชนวน ซึ่งหล่อในวาระเดียวกันนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้บูชาพระที่เป็นเนื้อมหาชนวนอันทรงคุณค่านี้ ท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่ายังพอมีเหลือให้บูชาอยู่ ยังไงลองติดต่อดูที่ Facebook โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษี หรือเดี๋ยวผมจะลงเบอร์และก็สถานที่ติดต่อในช่องสนทนาให้นะครับ ผมเชื่อว่าต่อไปพระรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตำนาน สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ